โอเคครับผมก็กลับมาต่อนะครับสำหรับการเป็นตำรวจ 24 ชั่วโมง โดย อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาคือใคร น้องสาวคนนี้ก็มีชื่อว่าจ่ามะขามนะครับอืมเขาจะมาฝึกเป็นตำรวจกับพี่เว้ย น้องๆว่าสวยอะเปล่าถ้าน้องคิดว่าสวยเนี่ยชูกำปั้นขึ้นมาครับผมแล้วก็ชกไปที่คนข้างๆได้เลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพี่เพิ่มก็ได้ทำการแบบว่าบรรจุเป็นตำรวจเต็มตัวแล้วครับ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเราเป็นเหมือนเด็กใหม่ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเราเป็นตัวจริงละ
Okay.
ส่วนรถประจำตำแหน่งของเรา อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็น Big Bike นะครับทุกคนเป็น Big Bike ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามจ้าด ด้านหน้าเราก็มีตาตำรวจเลยครับผมนะต้องบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยซิ่งแน่นอนนะครับโอเค เดี๋ยวลำดับถัดไปเนี่ยเราจะมาลอง test เครื่องหน่อยละกันว่ามันแรงกระเป้าการที่เราจะไล่จับโจรได้เนี่ยรถเราต้องแรงนะอืมมาลองกันเลยครับผมนี่โอ้โหอย่างเท่นะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คเสียงท่อหน่อยว่ามันแรงกระเป้ามาครับผมเว้ยโอ้โหท่อแตกดังปั้งเลยนะครับเมื่อกี้สุดจ้าดนี่เลยอือต้องบอกเลยว่าเร้าใจแน่นอนนะครับคันนี้โอ้โหดู พี่ลืมบอกไปครับผมน้องๆเราสามารถทำการเอาชุดกอดเนี่ยมาใส่ได้นะครับแล้วพี่ก็แอบจิกหมวดผู้พันนะเอามาใส่ด้วยเป็นไง ก็ทำไงได้อะคนมันกลัวตายอะอืมมีชุดเกราะให้ใส่เนี่ยก็ต้องใส่แน่นอนครับผมไป่ะจ่ามะขามพี่พร้อมละจ้างวันนี้ก็สตาร์ทเครื่องครับผมมา จ่ามะขามขึ้นมาดิวะเออต้องให้สั่ง เอา ดูเหมือนว่าจ่ามะขามเนี่ยจะไม่สามารถมาขึ้นมอเตอร์ไซค์กับเราได้ครับทุกคนนะพี่ก็เลยให้น้องเขาเนี่ยขับตามมาละกันนะครับมาเลยจ่ามะขาม โอ้โหเท่จัดเลยนะ ตอนนี้เราก็เป็นแบบว่าตำรวจสายตรวจนะครับมอเตอร์ไซค์สองคันโอเค เดี๋ยวพี่จะลองไปตรวจแถวๆบริเวณไฮเวย์นะครับทุกคนว่ามีรถซิ่งหรือเปล่า ถ้ามีคนขี่รถซิ่งเนี่ยเจอพี่ออกใบสั่งแน่น้องมา ไปเลยครับผมมา จ่ามะขามก็ตามมาละกัน เปิดไฟบอร์ดด้วยครับผมเรากำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจทางหลวงใช่ด้อ ไหนดูซิมีใครผิดกฎจราจรนะเปล่า แต่พอเราเปิดไซเรนแล้วเนี่ยประชาชนมันตกใจว่ะทุกคนโอ้โหพี่ปิดดีกว่านะครับอืมเปิดทีนี่แบบมันหักลงข้างทางกันหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะลองขี่ดูแถวนี้นะครับผมรถมันจะซิ่งกระเป้าไหนดูดิน้องมีใครฝ่าไฟแดงครับป่ะ น่าจะเป็นตัวพี่เองนะที่ฝ่าเนี่ยเฮ้ยแท็กซี่คันนี้ครับผมจะไปไหนครับจะไปไหนครับมีพิรุธนะมีพิรุธนะ จอดครับจอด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  ไอ้นี่มีพิรุธครับผมโอ้โห เหมือนจะทำการหนีพี่หรือเปล่าเมื่อกี้ไหนดูดิ ชูเลยครับผมชูสองมือขึ้นฟ้าเลยครับลงมาครับ เมื่อกี้คุณจะไปไหนเอ่ยฮะจะไปกินผักกะเพราหรือเปล่าเห็นรีบจังเลย เดี๋ยวเจอจ่าเพิ่มจับก่อนละกันนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปน้องดูทรงว่าเนี่ยน่าจะมีของผิดกฎหมายนะครับโอเค เราจะขอให้หนุ่มคนนี้ค้นตัวแป๊บนี่เลย ขออนุญาตค้นตัวนะครับอืมนายนี่มีพิรุธจริงๆไอ้หนุ่มโอ้โหคนทีนี่แบบว่าคีมิโนโตะไอ้นะอืม ในตัวไอ้หนุ่มคนนี้มีตั๋วครับผมทุกคนแล้วก็มีเครื่องสั่นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นปากกาลูกลื่น ไม่มีของผิดกฎหมายครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ลองทดสอบแอลกอฮอล์หน่อยดิเมาแล้วขับเปล่า ไหนหันมาจูบปากพี่หน่อย ไม่ใช่ครับผมนี่หันมาเป่าหน่อยน้องชาย โอเคเป่าแล้วไม่พบนะครับผมโอ้โหปริมาณศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอเค ต่อไปก็เป็นยาเสพติดครับผมนะเอ็งดีดมาไปน้องฮ่า หรือว่ามันอาจจะตกใจตำรวจเฉยๆวะนี่การตรวจครับผมโคตรเท่ ไหนดูซิผลยาเสพติดว่าไง เฮ้ยคืออะไรวะน่ะโคเคนเหรอ ไอ้หนุ่มคนนี้เสพมาครับผมนะพี่ว่าแล้วมันดีๆนะครับลำดับถัดไปเนี่ยเองต้องโดนเอาไปจับหน่อยละเอาไปขังคุกปรับทัศนคติด่วนนะครับผม ห้ามใช้ยาเสพติดเข้าใจไหมน้องในการขับขี่จักรยานเนี่ยโอเค ขอรถรับส่งผู้ต้องหาครับผมนี่เลย วสองเรียกวสามตอนนี้มีคนกำลังเอ่อเมายาเออมารับด้วย พอดีว่าการพูดวอเสียงมันต้องหล่อครับไม่มีอะไรหรอก มาละโคตรทันใจนะครับผมโอ้โหเรียกปุ๊บมาปั๊บ เอ้าแล้วพี่หนุ่มรถสปอร์ตไม่หลบแล้วครับพี่โอ้โหนี่เลยเอ้า จ่ามาขาครับผมทุกคนไม่ได้ซิ่งมอไซค์ตามพี่แล้วเหรอ โอ้โหจ่ามาขามาทำเป็นแบบว่าผู้จับกลุ่มนะครับผมนี่โอเค เดี๋ยวเราเดินไปส่งจ่ามะขามหน่อยนะครับเดี๋ยวจ่ามะขามสะดุดล้มอะไรอย่างงี้ โอ้โหดูดิรถแบบว่าเป็นรถหุ้มเกราะเลยนะครับเนี่ยรถจับโจรเนี่ยสุดจัดนะครับ โอเค อ่ะดูจ่ามะขามทำงานครับผม โอเคเปิดประตูหน่อยครับอืมไหวปะวะเออโหดูดิ อ๋อ สุดยอดเลยครับผมนะมอดนี้อ้าวเดินชนเดินชนจ่ามะขามพี่สวยปิดประตู โอเค อู้เจ๋งกว่าทุกคน ไปครับผมไปครับเป็นไง การเป็นตำรวจของพี่ที่แบบพี่มีเซนส์ไงเออโอ้โหพี่นี่ไม่ธรรมดาจริงนะครับต้องบอกเลยทำงานได้ยอดเยี่ยมมากโอเค ไป เดี๋ยวเราไปลองขับเคสถัดไปดีกว่านะครับ let's go เอาตรงพี่ว่ามันก็ดูยากมากเลยนะครับผมนะว่าใครแบบว่าเป็นผู้ร้ายเนี่ยเออแสดงว่าพี่เพิ่มเนี่ยมีเซนส์เป็นตำรวจนะครับ ฮะคนอะไรก็ชมตัวเองโทษที จ้างมานี่ออกไฮเวย์ไปเลยครับผม หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับโอ้โห ต้องเปิดหวอนะน้องๆถ้าไม่เปิดหวอเนี่ยรถประชาชนจะไม่หลบนะครับ เดี๋ยวเราไล่เคสแบบว่าตามชานเมืองก่อนแล้วกันนะ โอเค ซิ่งไปเลยน้องสาวอืมถ้าไม่ตรวจยาเสพติดไอ้เมื่อกี้คือไม่เจอเลยนะครับผม ถือว่ามันเนียนจัดเลยนะ มา พี่เพิ่มว่าการเล่นเป็นตำรวจเนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะนะครับนะพี่ก็น่าจะแบบว่าทำคลิปหลายๆ อี พี หน่อยละกันนะ อ่าเพื่อความสนุกนะครับผม ถือว่าแปลกใหม่สำหรับพี่มากเลยเนี่ย จ้างมานี่ออกไฮเวย์ไปเลยละกันนี่เลยซิ่งดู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  skill ตำรวจพี่เป็นไงอ๋อ ยกล้อเข้าถนนนะครับน้องๆชีวิตจริงเนี่ยน่าจะคอหักไปแล้วนะครับแต่โทษทีนี่มันในเกม ไปครับผมโอ้โห รถซิ่งนะรถซิ่งนะ เดี๋ยวลองช่วยกันสังเกตนะครับผมว่ารถคันไหนมีพิรุธหรือเปล่า
Okay.
มา โอ้เท่จัดเลยว่ะ ซี บี อาร์ ว่ะ จ้างมานี่ฉีกกลางแล้วก็ตบตบแล้วติดเทอร์โบอือ ก็มาดิครับไอ้น้อง ซิ่งเลยพี่ การที่เราซิ่งบนมอไซค์เนี่ยมันไปได้เร็วอยู่แล้วนะครับ โอเค แต่ตอนนี้พี่ไม่เจอใครมีพิรุธเลยว่ะทุกคนนะ มีใครมีพิรุธบ้างวะเฮ้ย คนขับรถไถคนนั้นมีพิรุธครับผมเซนพี่บอก จอครับลุงจอครับ ผมว่าลุงนี่แปลกๆนะ รถอาจะหนีไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนครับ รถไถเขาให้ขับในทุ่งนานะลุงลุงมาขับบนถนนได้ไง เออ ตรวจสอบเลยครับผมบอกให้ลุงหมอบก่อนดีกว่าเดี๋ยวลุงหนีนะครับ หมอบลงครับหมอบลง หมอบลงลุงโอเค ทำไมลุงไม่ไปเกี่ยวข้าวเนี่ยฮะลุงมาซิ่งบนถนนทำไมเนี่ย ขออนุญาตนะลุงนะอืมน้องๆเชื่อไหมไอ้คนเนี่ยต้องมีพิรุธครับผมเออมาเรามาตรวจสอบกัน คำถามบุคคลไหนไปดูดิมีอะไรบ้างครับผมเชโด มันมีคำถามให้เลือกเยอะเลยว่ะ ลองถามลุงดีว่าดื่มเหล้ามาเปล่า คุณลุงดื่มเหล้ามาปะครับ ไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหม โอ้โห ลุงโกหกก็เปล่าต่อไปลุงได้เสพยาหรือเปล่าครับผม ไม่มีเงินไม่มียาเชดอโอเคเข้าใจละ ขออนุญาตค้นตัวนะครับลุงโกหกผมมาเปล่าไหนดูซิข้างในมีอะไร อาจารย์เอ๋ ถุงยาที่ไม่มีเครื่องหมายเฮ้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 ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องตรวจสอบยาเสพติดครับผมนะ คุณลุงคนนี้อาจจะเติมมานะครับโอเคลุง ขออนุญาตเอาน้ำลายมาตรวจหน่อยนะครับมีเป้าไหนดูซิ อาจารย์เอ๋เฮ้ย ลุงแบบว่ามีผลเป็นลบหมดเลยครับโอ้โหลุงไม่มีสารเสพติดนะเนี่ย เราก็ต้องปล่อยตัวคุณลุงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีสารเสพติดในร่างกายนะอืม ส่วนยาในถุงเนี่ยพี่เพิ่มคิดว่าน่าจะเป็นยาฆ่าหญ้านะครับลุงแกทำฟาร์มไงอ้าวเกิดอะไรขึ้นวะ มีเคสด่วนเหรอ เฮ้ยน้องยังสรุปเคสนี้ไม่เสร็จเลยมีเคสใหม่มาแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคนพี่เพิ่มขออนุญาตโยกมาเคสนี้เลยเลยกันนะครับ โอเคน้องชาย ไอ้รถสมาร์ทแตงคันนี้อยู่ๆมาชนรถพี่เฉยเลยครับผม เองหาเรื่องเหรอขออนุญาตยิงยางนะครับ โอ้โห ดีนะว่าตรวจสอบคุณลุงเสร็จแล้วไม่งั้นนี่ไอ้นี่หลุดแน่นอนครับผมหยุดครับหยุดครับ หยุดครับไอ้น้อง มาหยุดพี่ยิงหัวนะ ยิงยางไปครับผมนี่ยางแตกหนึ่งล้อ ยังไปต่อนะครับ โอเคตามไปลูกพ่อตุ้ยลูกพี่ จังวะนี่ยางสองว่าไงยางสองว่าไงแตกครับผม หยุดไหม หยุดไหม ยอมเลยครับผมนะ โอ้ แต่พี่ว่าเสียอย่างหนึ่งนะทุกคนมันยอมง่ายเกินนะครับคือแบบยังไม่ได้เจ็บตัวไม่ได้อะไรเลยนะลงมาครับ ลงมาครับไอ้น้อง อ้าวยังยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่ หมอบลงไปหมอบลงไปอ๋ออยู่ๆมาชนรถพี่ได้ไงน้อง เองนี่มีพิรุธจริงๆ ต้องจับกุมก่อนนะครับโอเคขออนุญาตใส่กุญแจมือก่อนนะ ไอ้หนุ่มคนนี้แบบเคสพิเศษนะครับผม โอ้ยอยู่ๆแบบว่ามาหาเรื่องพี่เฉยเลย เราตรวจสอบอะไรมาดีทุกคน พี่เพิ่มว่าเราตรวจสอบยาเสพติดเลยแล้วกันนะครับ อยู่ๆก็แบบว่าขี่มาชนเฉยเลยนะ ดูทรงนี่น่าจะออกอาการในเนี่ยขออนุญาตนะครับผม ทำการตรวจโควิด เอาดิ น้องๆว่าไงปุ๊บผลเป็นไงครับผม อ้าวผลไม่มีอะไรเลยไม่ได้เสพยามานะครับไอ้นี่ ตรวจสอบแอลกอฮอล์ดิ พี่ว่าไอเนี่ยน่าจะขับรถโดยประมาทนะครับอืมเหล้าก็ไม่น่าจะมีนะดูนะแป๊บเห็นนะ ผลการตรวจสอบมีแค่ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะแจ้งข้อหากับทุกคนนี่เลยขับรถโดยประมาทนะครับ โอเคแจ้งศูนย์พรบคอมพิวเตอร์ เริ่มมันละเริ่มมันละพี่เพิ่มอยากเจอแบบว่ามีของผิดกฎหมายว่ะแบบว่าพกปืนอะไรอย่างเงี้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะจัดให้หน่อยดิ ฮะ จังวันนี้ก็พี่จะขี่ไปบริเวณชานเมืองนะครับผมตอนนี้เราก็ออกมาไกลละ ไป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  ดูจากอย่างเงี้ยมันดูยากมากเลยนะน้องๆเห็นปะ คือมันไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยอะเราต้องสุ่มเข้าไปตรวจนะครับ คือ อี พี หนึ่งเราก็เป็นตำรวจในเมืองไปแล้วไง อี พี สอง ก็จะเป็นตำรวจนอกเมืองนะครับ อี พี ถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นตำรวจทางอากาศอะไรเงี้ยเออ จริงๆแล้วมอดนี้เนี่ยมันสามารถเรียกกำลังเสริมได้นะครับผมแต่พี่เพิ่มยังไม่ได้ลองเล่นเลย เดี๋ยวเราเก็บไปเล่น อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับ มาเลยน้องชายอ่ะ ตอนนี้นี่ออกมานอกเมืองไกลมากนะ มีใครมีพิรุธหรือเปล่า ยังไม่เจอแบบว่าคนที่มีความผิดเยอะๆเลยนะครับอ่ะตอนนี้มีศูนย์แจ้งเข้ามาว่ามีการปล้นครับผมทุกคน โอเครับเคสนะครับมีการปล้นบริเวณ ปั๊มแก๊สเหรอไปเลยครับผม โอ้โหอยู่ไกลเหมือนกันเนี่ย จังวันนี้ติดเทอร์โบไปเลยครับอือหือ มอไซค์มีเทอร์โบนะครับผม อู้ซิ่งจัดบอกเลย ไปไปไปเปิดบ่อด้วยลืม ไปเลยน้องชายหลบไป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 หลบพิซซี่ไงน้อง โอ้โหแต่มันอยู่ไกลมากเลยเนี่ยสองไมล์ครับผมนะ เราต้องขอกำลังเสริมมาล่ะพี่เพิ่มว่าพี่เพิ่มไปไม่ทันนะครับโอเค เราจะขอกำลังเสริมทางอากาศดีไหม ทางอากาศกดตรงไหนวะ อ่า นี่เลยเรียกเรียกมาเลย transport เรียกมันมาให้หมดทุกหน่วยครับผมนี่ เรียกมาเรียกมา โอเค โอ้อยู่ฝั่งนู้นมาทุกคนปะโถเอ้ยมัวแต่เรียกครับผมเลยเลย อ่า อ้าวเป้าหมายหายไปแล้วนี่ไงนี่ไงไอ้สองคนนี้ครับผมยังไม่ไปเลยหยุดหยุดหยุดครับหยุดโอ้ยอุ้ยมีปืนมีปืนโอ้ยมีปืน แต่ผมมีชุดก่อนไอ้น้อง มันละครับผมจังหวะนี้ taser เข้าครับผม เออ มันมีปืนคนหนึ่งนะครับ โอ้โห อยู่ไหนวะ มันขี่ไปแล้วทุกคน โอ้ยไม่ปืนยิงไม่เข้าอ่ะหยุด ยิงเออโอ้ยิงไม่โดนอีก ยังไงครับผมโอ้โหปล้น ปล้นเยอะเลยแตกหนึ่ง สลบไปหนึ่งตัวครับผม มีผู้ต้องหาสามคนนะครับ จังหวะนี้วิ่งตามจะหนีไปไหนครับเรียบร้อยแตกหนึ่ง หยุดครับหยุดครับไอ้นี่มีปืนครับผมทุกคน วางอาวุธลงครับวางอาวุธลง วางอาวุธลง หมอบลงไป หมอบลงไปน้องชาย สวย โอเค แล้วก็เหลือผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคนนะครับผมนะขอจับไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ยิงพี่ด้วยนะ แต่ผมมีชุดเกราะครับทำไมหรอหืม หืม น้องๆดู ยิงพี่แบบเลือดเต็มชุดเกราะนะครับ ตามไป อีกคนนึงอยู่ไหนวะ โอ้โห นั่นไงนั่นไงใช่ปะ ไอ้หนุ่มกางเกงส้มมีปืนครับผมเห็นเลย เมื่อกี้มันเล็งปืนนะครับผม กางเกงส้มใช่ไหมเมื่อกี้กางเกงส้มนะครับใช่ปะวะ อ้าวอันนี้อันนี้ตำรวจปะเนี่ย อันนี้ตำรวจครับผม จับได้แล้วเหรอเฮ้ย เอ้าอันนี้ก็ตำรวจครับผมอะไรวะ ไอ้กางเกงส้มเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ ยังงงๆอยู่นะครับผมว่ามันเรียกกำลังเสริมยังไงนะเออแต่กำลังเสริมเราก็มาจริงอะเนี่ยแต่คือมันไม่ไล่ไปจับโจรเหรอวะ หรือว่ามันจับได้แล้วพี่ก็ไม่รู้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาจับไอ้นี่ดีกว่านะ แกบังอาจมากทำร้ายเจ้าหน้าที่ไอ้น้อง มา ขออนุญาตทำการจับกุมนะครับผมนะ แล้วก็ไปรอรถตำรวจอะไรเงี้ย มาเลยครับพี่ พี่นี่กล้ามากเลยนะยิงผมเนี่ยปะโถเอ้ยไม่เห็นแล้วผมใส่ชุดเกราะ จะมาขามารับหน่อย
Okay.
มาละเคสปล้นมินิมาร์ทครับผมนะ ขอให้เจอไปว่าคนมีปืนนะครับพี่จะทำการโชว์น้องๆว่ามันใช้โล่ยังไง เออโล่ตำรวจนะครับ เปิดบอลไปเลยน้อง ซิ่งไปเลยน้องสาวยาฮู หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับเคสด่วนครับ แต่เคสปล้นเนี่ยมันจะชอบเจอปืนนะทุกคนเห็นไหมสังเกตเหมือนพี่ไหม ถ้าเคสปล้นเนี่ยมีปืนแน่นอนครับผม แต่ถ้าพวกหลบหนีมันจะไม่มีปืนนะครับมาถึงละ ร้านนี้เป็นร้านปั๊มแก๊สแน่นอนนะผมบริเวณนี้นะไง เฮ้ยร้านนี้ อี พี หนึ่งเรามาแล้วนี่หว่า มีปืนแน่นอนครับผมเราพี่ขออนุญาตเรียกไอ้นี่เลยแล้วกันเอาโล่มาเลยนี่ดู โอ้โหนี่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 ปั้งเขาให้ไม่โดน Nope. <laughs> ไอ้ ปั้งเขาให้ไม่โดน เดี๋ยวพี่ นี่ผมมีโล่บังผมมีโล่บัง สุดยอด โอเค ขออนุญาตยิงอีกนัดหนึ่งนะครับ เห็นนะ ไอ้นี่มีปืนครับผม หมอบลงครับหมอบลงหมอบลง โหจับง่ายเลยว่ะทุกคนนะ พอมีโล่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยครับผม ขออนุญาตไปเช็คในร้านมันปล้นคนเดียวเหรอ มีคนเดียวเหรอ โอ้โหไอ้นี่ตัวจีครับผม จับเลยครับผมนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง จับเลย ขออนุญาตนะครับจับกลุ่ม โอเค แล้วก็เรียกรถมารับครับผมเหมือนเดิมโอเค เคสนี้ก็รีบทำหน่อยนะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เก็บโล่ด้วยสวยพี่ ถือว่าเฟี้ยวอยู่ครับผมไป เดินหน้าทำเคสต่อไป หูเล่นเพลินเหมือนกันนะทุกคน อ่ะเคสใหม่ไหมแล้วครับผมเป็นเคสปล้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองไปดูซิ มันจะแบบว่าจี๊ดหรือเปล่า ขอเจอแบบปืน อาร์ พี จี อะไรเงี้ยมีไหม ไปหมดทุกคน เดี๋ยวเรียกกำลังเสริมทางอากาศไว้ก่อนครับผมนะสักสามลำนะครับการมันหลุดนะ ไปเลยไปเลยไปเลยขออนุญาตครับขออนุญาตครับ เฮ้ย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  เสียงวอนี่แบบดุดุมากนะ อาจจะเป็นเคสใหญ่ครับผมนะ ขอกำลังเสริมกันใหญ่ มาละตำรวจเก่งที่สุดในเมืองมาแล้วครับผมจังหวะนี้ ระวังครับระวังครับ โอ้โหมันปล้นกลางเมืองเลยวะโคตรจี๊ดเลยเนี่ย ถึงแล้วครับผม ปล้นร้านสะดวกซื้อครับผมนะ ปิดวอด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวคนร้ายรู้ตัวปุ๊บ โอ้ยมีปืนเหรอล่วงไปหนึ่งหมอบครับผมหมอบกันครับโอ้โหหมอบวิ่งตามไม่ทัน พี่เบิร์ดต้องใช้ taser ว่ะใช้ปืนจริงมันไม่ได้ครับผมนะเขายังไม่ได้ยิงเรา taser ไม่โดน โอ้หนีไปไหนเนี่ยโอ้พระเจ้าสามคนเหรอปล้นสามคนเลยเหรอ มันจะวิ่งหนีไปไหนวะเนี่ยอย่าหนีครับอย่าหนีอย่าหนีครับผมนี่ล่วงไปหนึ่ง จับก่อนจับก่อนจับก่อน ต้องจับก่อนนะครับเดี๋ยวเขาหนีต่อนะอืม ปล้นสองคนเหรอวะไม่ใช่สามนะพี่เพิ่มดูผิดนะครับ อีกคนนึงไปไหนครับ โอ้โหหลุดแน่เลยว่ะ เฮ้ยถ้าเราเล่นแบบว่ามีคู่หูเนี่ยไม่น่าพลาดนะครับ ตอนนี้ก็เรียกกำลังเสริมมาช่วยพี่หาแล้วน้องๆดู มากันครบทีมครับผมนะ มันมาตามพี่เหรอวะ ตามมาตามมาตามมา มันตามพี่เหรอ เนี่ยพี่เรียกกำลังเสริมแล้วพี่เล่นไม่เป็นแบบมันแบบมันไม่ช่วยพี่หาเลยอะ ขอโทษทีพี่เล่นไม่เป็น อ่ะ จับอ่าจับกลุ่มเลยครับผมนี่ เข้าไปเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวเราไปทำเคสที่สอนอกัน let's go อ่ะเราเข้ามายังคุกแล้วทุกคนมา เราจะทำการสอบไอ้หนุ่มคนนี้นะครับว่าเพื่อนของเขาเนี่ยหนีไปกบดานที่ไหน ก็ไม่รู้ว่ามันจะบอกหรือเปล่านะครับโอเค พี่นี่ก็ทำความผิดนะครับปล้นร้านสะดวกซื้อแล้วก็จะหลบหนีเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเรามาลองถามกันเลยครับผมว่าเขาจะบอกกับป้าว่าเพื่อนเขาอยู่ที่ไหนนะครับอ่ะ คุณกำลังจะหลบหนีไปไหนหรอ ฉันจะไปหาเพื่อนอ้าว คุณอาศัยอยู่ในแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ย อยู่กับคุณยายเหรอ อยู่กับคุณยายงั้นเหรอ เอ่อถามอะไรอีกดีอะถามเกี่ยวกับปืนครับผมนะ เอาปืนมาจากไหนครับ เอ่อมีอาวุธหรือเปล่า อุ้ยอาวุธเยอะมากครับผมทุกคน โอ้โห ไหนขอดูหน่อยดิ อาวุธเยอะมากเป็นยังไงวะ ลุกขึ้นเด้น้องขออนุญาตทำการค้นตัวด่วนเลย โอ้โห เอฟ เจ็ดเก้า เปล่าถ้ามีพี่ยึดเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีไอวอลพี่ก็ยึดเหมือนกัน โอเค ตรวจพบเฟทานินครับผมแล้วก็เครื่องสั่นนะเฟทานินนี่น่าจะเป็นยาเสพติดหรือเปล่า อ่ะไอหนุ่มคนนี้ก็มานี่ครับผมนะเดี๋ยวพี่ก็จะซักทอดไปต่อที่เพื่อนมันนะครับไอที่วิ่งหนีเราไปโอเค คุณต้องอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ พี่คิดว่าคุณน่าจะติดประมาณยี่สิบปี ก็อยู่ไปนี่ไปก่อนละกันนะน้องชายนี่ดูล็อกประตูแฟบดูมันจะล็อกนะครับน้องๆดู เอาล็อกดิเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ยังล็อกอยู่เลยโอเคนะล็อกละ ไอ้หนุ่มคนนี้ออกมาไม่ได้นะครับผม เกลทุกคนสำหรับ อี พี สองก็เอาไว้วันนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวพี่ถัดไปเนี่ยไม่แน่ว่าพี่เพิ่มอาจจะไปเล่นเป็นตำรวจทางอากาศเว้ย ถ้าน้องชอบวิดีโอก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยทีมกันฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ว่าอยากเพ่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ